โอเคนะครับสวัสดีครับรายการ Gosegamer TV นะครับ วันนี้ก็จะมา วิทย์นะครับมีคนนะครับมีเพื่อนผมมาสงสัยนะครับ โอเคนะไม่ก็ว่าสงสัยนะว่าไฟดับแล้วจะดูโปรแกรมอะไรนะให้ผมบอกนะ มาครับเราไลตัวทัศน์ดีครับก็ไฟมันดับนะครับแล้วอยากแลตอนที่เราอยากดูก็ไม่ได้ดูครับ นี่ครับแนะนำให้ดู Thailand TV ดูทีวีออนไลน์นะ ก็หาโหลดใน Play Store นะครับ โอเคนะครับถ้าใครอยากเลมาเซเวล ครับนะครับพรุ่งนี้นะครับ ผมจะอัดคลิปนะครับโอเคนะครับให้กดเขียนว่าดูทีวีออนไลน์นะครับ โอเคนะครับนี่ครับอันแรกเลยนะครับดูทีวีออนไลน์นะครับ Thailand TV นะครับ กดเข้าไปนะครับ
อะไรกันจ๊ะ โดนโจรทำร้ายเหรอ
กดเปิดครับ
เธอหรือเปล่าอ่ะมีหน้าแก้มบวมเป่งเลยอ่ะ
มันไม่ได้ทำร้ายฉันสักหน่อยอ่ะ
จริงสิ ได้ยินเขาลือกันว่าหมู่นี้มีโจรออกอาละวาดหนัก
นั่นเลยล่ะก็เป็นโจรคนเดียวกันแน่ๆเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันรู้ดี
โอเคนะครับนี่ครับกูดีดูตอนไหนก็ได้ครับช่อง นี้ก็ได้ครับช่องนี้ครับ
คนร้ายในคดีนี้ มูนไงล่ะ ใช่ฉันเห็นกับตา
แต่ว่า
มีครับ ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อครับคุณไปดูเองนะครับมันก็ ดูเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าผมไปหามานะครับ ก็ไม่ได้ไปหาใน YouTube ผมไปหา Play Store ดูครับ ตอนนั้นผมไฟดับด้วยครับผมเลยไปหา Play Store อ๋อนี่ไอโปรแกรมนี้นะผมก็เจอนะครับไม่ก็มาถ่าย เผื่อแผ่ให้ทุกคนดูนะครับโอเคนะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย